ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชันดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับคิวในเกม Home Sweet Home Survive แล้วในวันนี้เนี่ยคิวกลับมาเล่นตัวพี่ฮาร์ทลูกรัก จี เอ็ม กันอีกแล้วนะคะทุกคน คนนี้นี่คือแบบเล่นเท่าไหร่ก็ไม่เคยเบื่อเลยเนาะ เพราะว่า skin เยอะมาก แล้วในวันนี้เนี่ยคิวก็เลือก skin ที่คิวชอบที่สุดมานะ นั่นก็คือ skin ปีศาจแคมปัสของพี่ฮาร์ทนั่นเองเนาะ บอกเลยว่า skin นี้คือเป็นปีศาจที่เท่มาก ยกเว้น ยกเว้นเครื่องประดับที่เป็นตาที่ถลนออกมานะแก คืออันนี้คิวใส่เอาไว้แกงเซอร์เวลาโดนเอสคิวอะตาของพี่แกมันจะถลนถลนออกมาน่ารักดี ใช่เลยค่ะ แล้วเบลก็ชอบ skin นี้มากเลยนะคะ เพราะว่าพี่ฮาร์ทกับเบลเนี่ยมี skin คู่ skin นี้กันด้วยนะคะ อย่ามั่นเนาะนางเบลเนาะ มันก็แค่ skin ธีมเดียวกันเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ skin คู่อะไรอย่างที่เธอกล่าวอ้างมาหรอก เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะว่าพี่ฮาร์ท skin ปีศาจแครมปัสเนี่ยจะเฟี้ยวขนาดไหนทุกคน let's go
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน มันตั้งว่าจักล้าน
โหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map โรงพยาบาลร้างตึกบี ดีนะเนี่ยที่ไม่เจอด่านใหม่อะด่านใหม่เล่นไม่ได้แกฉันหลงทาง นอกจากหลงทางแล้วเนี่ยฉันก็ยังทำเซอร์หายบ่อยมากเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปหน้าล็อบบี้เอาหน้าล็อบบี้เจอคนด้วยจะไปไหนคะลุงยามค่ะรอหนูด้วยสิค่ะฟาดไปหนึ่งทีโอ้โห พอมาเล่นพี่ฮาร์ทเนี่ยรู้สึกเลยนะว่า hitbox มันไกลขึ้นฟาดยังไงก็โดนเพราะว่ามือยาวแปดเมตร หรือจะเรียกได้ว่าต่อมือตีก็ไม่ผิดอะเนาะเฮ้ยจะหนีไปไหนหนีเข้าลูกละหนีเข้าลูกอ้าวเข้าทันงั้นก็พังไปก่อนเลยแล้วกันจะไปทางไหนต่ออ้าวมีพี่ปิ๊งอยู่ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืมมันลงลิฟต์ไปข้างล่างแล้วแต่ก็ถือว่าดีสำหรับเรานะทุกคนถ้าเขารีบใช้ลิฟต์ใช้ของแต่ต้นเกมก็คือท้ายเกมเขาจะเล่นยากแล้วนะแล้วนะโอ้โหแล้วมันฮิวแล้วด้วยไม่ถึงนาทีเนี่ยเราก็สามารถทำให้เขาใช้เข็มได้แล้วโคตรได้เปรียบเลยบอกไว้เลยนะอืมแล้วไปเจอกันหน้าท่อนะคะลุงยามค่ะเอาละยกมือขึ้นผีได้ล้อไปหมดแล้วยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้อุ้ยวิ่งไปลิฟต์ทันไหมเนี่ยนางจะใช้ลิฟต์หรือเปล่าเอาไม่ใช้ลิฟต์แล้ววกมาแบบนี้ก็โดนไปอีกหนึ่งเอ๊ะแต่จะว่าไปลิฟต์เนี่ยอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างนะเอาลิฟต์อยู่ชั้นบน ก็ว่าอยู่เอาไม่ใช้ลิฟต์ด้วยอ้ามีล้อหล่อไอ้นี่ step ดีว่ะอ่ะแต่ว่าเราก็มี poltergeist เหมือนกันไม่ต้องมาขงมาขวางอะไรทั้งนั้นลุงยามขออีกทีหนึ่งเรียบร้อยเอาพี่ปิง พี่ปิงยังอยู่ในห้องนั้นอีกอยู่เหรอเจอตั้งแต่ไล่ลุงยามยังไม่เจ็บจนตุยก็ยังอยู่ห้องเดิมมือนี่ขอไปแล้วกันนะลุงนะ เอาล่ะรายต่อไปก็อะคิวไม่ต้องกดหาก็ได้นี่หว่าเนี่ยคิวเอาเอสคิวแล้วเห็นเซอร์มาเนี่ยจริงๆไม่ได้ตั้งใจเอามาหรอกคิวใส่ perk ผิดมาอะเข้าท่อเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เอ้ยไม่ใช่ท่ออย่างดูนี่หว่าขอโทษทีทุกคนผู้เล่น patch เก่าลืมไปเลยว่าทางลงตรงนั้นเขาปิดตายไปแล้วนะแกขอโทษได้ไหมไม่ได้เล่นนานอะนะไม่ได้เล่นนานมันก็จะเออเออหน่อยอ่ะพี่ติมสวัสดีค่ะจะไปชุบลุงยามเหรอคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะขอไล่ตีพี่ปิงก่อนนะ ใครก็ได้ช่วยด้วย อยากกลับบ้าน ถ้าจะให้กลับบ้านก็คงจะยากงั้นกลับไปที่บ้านพี่ก่อนไหมจ๊ะกลับไปก่อนไหมจ๊ะไม่โดนแต่ว่าช็อตนี้เนี่ยต้องโดนแล้วต้องโดนแล้วแหละเรียบร้อย
ไม่ต้องเป็นปิงก็ได้นะคะพาน้องเบลกลับบ้านไหมคะพี่ฮาร์ดน้องเบลทำกับข้าวเป็นนะคะ
ไม่เบลไม่
ไม่อะไรหรอกคะพี่เด๋อ
ไม่ต้องมาเสือกเอ้ยมัวแต่ไปทะเลาะกับเบลปิ๊งกิน เอ็ม ร้อยห้าสิบชีวิตเหลือน้อยไปแล้วรู้หรือเปล่าว่าทุกคนที่กินมันตุ๊บหมดโอเคเหลือ one hit ปิงจะวิ่งไปเล่นที่ไหนจ๊ะแถวนี้ไม่มีของให้เล่นแล้วนะเพราะว่าเพื่อนใช้ลิฟต์กับของไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเธอตุ๊บเถอะตุ๊บเถอะนะ
ขอร้องละตุ๊บไปไม่โดนเบียดอะไร
ไปคุยกับลากมะม่วง
วิ่งเบียดอะไรวิ่งแล้วก็ฟาดไปหนึ่ง
โอเคเรียบร้อย
ตัดมือยังไงล่ะ
ใช่ค่ะพี่ฮาร์ดเด็กดีต้องโดนตัดมือค่ะพี่
อ้าวแล้วลุงยามทำอะไรเห็นนะโว้ยถึงจะใส่ perk ไม่ผิดแต่ก็ยังพอมีประโยชน์อยู่เนี่ยแกยังไงลงลิฟต์ไหมจะลงลิฟต์ไหมลงไหมลงไหมอ่ะมีล้อหลอกอีกละล้อหลอกเก่ง
ถ้าล้อหลอกเก่งขนาดนี้ล่ะก็ไปล้อหลอกต่อในนรกไม่ลุงยาม
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูมันจะลีลาหน้าทองนะ เดี๋ยวนะอ่าอย่างว่า ไปไปโอเค เดี๋ยวไปเจอกันหน้าท่ออีกรอบนะคะลุงยามคะตาเอจะไปไหนแล้วอ่ะตาเอวิ่งไปไหนวิ่งดูหลังไม่ดูหน้าเลย เอามันดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบชีวิตเหลือน้อยอีกแล้วหนูเตือนแล้วใช่ไหมพี่ว่าใครดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบต่อหน้าหนูมันตูบทุกคนเอามันกดก่อนใบได้ว่ะ
แต่ว่าไล่ตูดขนาดนี้ทันแน่นอนลุงยามขามาอยู่อิงวอนกับหนูเถอะนะพี่แน่ อ่ะเออเดี๋ยวก่อนนะแต่ว่าเออเครื่องประดับที่เราใส่มามันมันเริ่มจะโบ้งแล้วว่ะแก
สปริงลูกตาแม่งแทบจะหลุดออกมาอยู่แล้วเนี่ย
เอาล่ะมาหาเหยื่อรายต่อไปของเรากันดีกว่าค่ะทุกคน มีเซอร์อยู่ข้างบนคนหนึ่งแล้วอีกคนอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนวะเอ้าอยู่ใกล้แค่นี้ทำไมออร่า skill แม่งไม่ขึ้นวะงงมากนะงงมากเฮ้อเอ้า
พยายามหลบแล้วนะแต่มันก็โดนพี่ตีมเรามาเจอกันอีกแล้วนะรอบแรกที่ไม่ไล่ตีอะ
เพราะว่าอยากให้ไปชุบลงยามหรอกนะไอ้พวกนี้มันเล่นเป็นกันหมดเลยอะมันรู้ลายจุกมันรู้ว่าต้องมาตรงไหนถึงจะรอดเนี่ย เอาล่ะแล้วก็ไปเจอกันหน้าท่อที่เดิมที่ที่เราคุ้นเคยโดนเปล่าวะโอเคคริสโดนอยู่จะไปไหนครับพี่ตีมกลับมาหาหนูก่อนพี่ตีมนี่แน่อ้าวไม่โดนจะออกมาดีๆหรือออกมาด้วยน้ำตาจะออกมาดีๆไม่อ้าวโดนหลอกตู้ไปหนึ่งทีเอ้าไม่โดนเอลดีพี่ติมเอลดีจุงน้ำ คุณเธอน้ำทำไมเอลดีจุงน้ำ
เพราะพี่ เอล สี่ จี ยังไงล่ะ
โอ้ยไม่ค่อยจะโฆษณาเลยนะพี่นะโอ้โหน้ำมันจะเยอะไปไหนเนี่ยแถวนี้น้ำมันเยอะเกินไปแล้วนะเอ้ากินน้ำแล้ววิ่งสวนมาแบบนี้ก็โดนแผลฟรีไปอีกหนึ่งสิพี่ ไหนจะไปไหนจะวิ่งไปไหนต่อจะมาฟาดน้องเหรอน้องมีโล่
เฮ้ยแกเมื่อกี้ตีโดนว่าโอ้โห
แดงแดงทั้งฉากเลย เอ้าเมื่อกี้คิวตีโดนหรือไม่โดนวะมันตีลมหรือมันตีอะไรมันตีอะไรอันนี้ก็โยกเก่งจริง
ไอติมแม่งใส่เสื้อแดงพอแม่งจุดพิธีทีนี่คือมองไม่เห็นเลยอะ
แดงทั้งจอแสบตาเวอร์เมื่อกี้จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนหมดทางไปแล้วสินะงั้นก็ตุ๊บไปเลย
พี่ติมรู้หรือเปล่าคะว่าคนเอวดีน่ะจะโดนอะไร
คนเอวดีต้องโดนโซนวิญญาณค่ะพี่ ไม่ต้องไปผุดไม่ต้องไปเกิดข้อหาเหม็นขี้หน้าไม่ต้องเกิดเด้อรอบนี้โชว์จังเลย เอล สี่ จี ห้า จี นะหนูไม่ชอบแล้วข้างล่างนะหนูเห็นนะว่าทำอะไรอยู่อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่เอานะลุงนะรอแป๊บหนึ่งนะขอพังพิธีก่อนไล่พังพิธีนิดนึงแล้วก็สแกนหาคนไม่สวยปิ๊งอยู่ข้างบนลุงอยู่ข้างล่างเอ๊ะหวัดดีลุงอะเต้ตกใจหรือยังยังไม่เอาหรอกไหนมีใครมาเอาวิญญาณพี่ติ๋มเปล่าปิ๊งมาเอาหรือเปล่าปิ๊งเอ๊ะปิ๊งหายไปไหนวะอ๋อปิ๊งยังไม่ลงมาตอนนี้คือเผลอให้ปิ๊งมาหยิบไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าถ้าปิ๊งหยิบนี่คือไปยาวเลยนะเอแล้วปิ๊งเดินไปตรง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตรงเอ้าอยู่ตรงนี้ไงโอ้โหมาเดินจ้าเอกกันเฉยเลยอย่าว่าแต่คนผีก็ตกใจนะจังหวะนี้จังหวะนี้ผีก็ตกใจเหมือนกันไม่ต้องใช้ของนะไม่ต้องเล่น แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าในแมวน้องมียันหรือเปล่าโอเคแมวมียันน่าจะโดนกันซีนนั่นไงว่าแล้วเชียวเอาเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้พี่ยามแอบมาหยิบวิญญาณหรือเปล่านั่นไงมาจริงด้วยอัตตาเอ๋กลับมาแล้วแอบมาหยิบวิญญาณพี่ติม เอล สี่ จี ของฉันเหรอฉันบอกแล้วว่าคนนี้ฉันหมั่นไส้ส่วนตัวนะฉันไม่ยอมให้ชุบง่ายๆหรอกนะนายามกลับมานี่จะไปไหนวิ่งหลังไวๆลงไปข้างล่างนะคิดว่าตามไม่ทันเหรอวิ่งไปไหนแล้ววะอ้าววางวิญญาณไว้ตรงนี้ด้วยไหนๆมาแล้วก็เฟะพังพิธีสวยๆไปอีกหนึ่งแล้วก็สแกนหาคนหน่อยสิชั้นสองหนึ่งชั้นสามอีกหนึ่งโอเคไม่ต้องห่วงนะสองคนข้างบนเดี๋ยวพี่ฮาร์ดขึ้นไปหาไหนดูซิแต่ละคนอยู่ตรงไหนแล้วเอ่ยคลื่นสแกนกามอันนี้อันนี้อ้าลุงยามเห็นนะจะอ้อมลงไปเอาวิญญาณพี่ตีมอีกใช่ไหม ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ให้ชุบไม่ต้องมาชุบคนนี้ฉันหวงมากเอวเขาดีฉันจะเก็บเขากลับไปเล่นที่บ้านใจเป็นของกูกายเป็นของกูเข้าใจไหมถ้าเข้าใจแล้วเราก็ออกไปได้แล้วชิวโอเคไหนมีใครจะมาหยิบวิญญาณไหมโอเคยังไม่มีก็พังตู้แก้เขินไปก่อนนะอ้าวปิงตัวจะตายอยู่แล้วเนี่ยยังจะมาเป็นห่วงเพื่อนอีกไปหาของหาเข็มก่อนสิอาเต้เดี๋ยวก่อนมีใครจะไปเอาวิญญาณพี่ติ๋มไหมอ้าวลุงยามเห็นนะคะหนูเห็นลุงยามนะคะว่าลุงยามทำอะไรอยู่นะแกคือเราไม่ได้อยากไล่ปิงสุดแต่แกเดี๋ยวมันตุบแล้วถ้ามันตุบไปเนี่ยนะยามมีสิทธิ์ออกประตูได้นะแกเอาล่ะนะยามขาหนูมาหานะยามแล้วนะยามยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าอัตตาเอะนั่นไงเจอแล้วนั่นไงเจอนะยามแล้วเอ๋ไซมันจักบาทสะบอจักบาทสะบอ เออเดินติด <laughs> เมื่อกี้เดินติดนิดหน่อยนะโทษทีไอ้พี่ปิงมาอะไรอุ้ยเกือบอ้าวแย่แล้วตรงนี้มีสายสิญจน์นะแม่งวิ่งเข้าสายสิญจน์ได้เลยนั่นไงกูว่าแล้วเชียวแต่ว่าไม่เป็นไรยอมยอมติดสายสิญจน์จะตามต่อลุงยามเอาวิญญาณพี่ติมกลับมานี่เขาเป็นของฉันเขาเป็นของฉันเป็นคนเดียวนะปิงไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวฉันจะมาคิดบัญชีเธอภายหลังตามนายามก่อนเฮ้ยนายามนายามอยู่ไหนหิวหิววิญญาณติมเอาวิญญาณติมกลับคืนมาเดี๋ยวนี้นะอยู่แถวนี้ใช่ไหมนั่นไงโอ้โหคิดว่าชุบทันจริงๆเหรอไม่มีชุบไปไม่ใช่เหรอเราอะโอเคคิวรู้สึกว่าน่าจะ one hit แล้วนะน่าจะ one hit แล้วอ้าวไม่โดน <laughs> กด ulti อย่างดีไม่โดนเฉยเลยกลับมาได้ลงยามขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งเมื่อกี้เห็นปิงพอดีไม่ต้อง execute แล้วปิงปิงอยู่ไหน อ้าวมันแอบไปซ่อนเหรอเฮ้ยคิดว่าซ่อนฉันได้จริงๆเหรอฉันมีคลื่นสแกนกรรมนะปิงเพราะฉะนั้นเธอซ่อนจากฉันไม่ได้หรอกนะแปะยันเหรอแปะยันอโยกซ้ายอโยกขวาคราวนี้ก็เข้าได้เลยเออยันหายพอดียันหายพอดีเอาไปอีกป้าบหนึ่งเออเม้มปากตีแล้วขอเอาคืนหน่อยที่มาไล่ฟาดฉันนะฉันขอเอาคืนหน่อยได้ไหมนี่นะของเขิงอะไรไม่ต้องใช้เอาใบไปให้หมดเอาใบไปให้หมดเอ๊ะแต่จะว่าไปเมื่อกี้ปิ๊งแกหยิบอะไรมานะแกเออดูไม่ได้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วยังไม่หิวข้าวไม่ต้องมาปาข้าวใส่ยังไม่หิว ตอนนี้พี่ไม่หิวข้าวพี่อยากกินอย่างเดียวคือเลือดพี่อยากกินซอยจุเข้าใจไหมน้องปิ๊งพี่อยากกินซอยจุเลือด ที่ ที่ตายแล้วใช่ไหมงั้นก็ตายตรงนี้ซะเลยโอ้ตายเครื่องประดับกูตาแม่งจะถลนออกมาจริงๆอยู่แล้วนะ <laughs> อะไรอะแก ทำไมตา แต่งเองขำเองนักเลงพอโอ้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยวันนี้บอกได้เลยว่าคิวไม่เหงาแล้วนะคะได้พี่ติมกลับไปนอนที่บ้านด้วยแหละยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายจ้า ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ